เพื่อนๆครับ หลายคนตกงาน หลายคนโดนลดเงินเดือนนะครับ
อืม
แล้วก็อีกหลายหลายคนเลยพี่นอที่หางานทำไม่ได้
ใช่เลยพี่หนุ่มตอนนี้เศรษฐกิจเมืองไทยนะพี่หนุ่ม
อืม
มันอยู่ในช่วงลำบากมากๆเลยฮะ
ครับพี่นอ
เหมือนอยู่ในอุโมงค์ที่มันมืดมากๆแล้วมันไม่เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์เลยนะฮะ
อืม อืมครับ
แล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดเราคนที่ตกงานอยู่พี่หนุ่ม
ครับพี่นอ
จะรอพึ่งเขาเรียกบริษัทให้กลับมาจ้างงานเนี่ย
อืม
คือบางทีมันรอแล้วรออีกรอแบบเหมือนคนไม่มีความหวังอ่ะ
อ่า
ทั้งทุกข์ใจทั้งเขาเรียกว่าทั้งกังวลใจมากๆเลยฮะ
ถูกต้องครับ คราวนี้พอเราพึ่งคนอื่นไม่ได้พี่นอ หลายหลายคนเนี่ยหันกลับมาพึ่งตัวเอง แล้วก็มีไอเดียขึ้นมาว่าเราอะอยากทำธุรกิจเป็นของตัวเอง
อืม ครับ
นะครับ แต่คราวนี้พอเราเป็นพนักงานประจำพี่นอครับ
อืม
การที่เขาจะเริ่มมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะพี่นอ
ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่าจริงๆเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนที่กำลังหางานอยู่นะพี่หนุ่ม
อืม
คนที่เรียกว่าเป็นพนักงานประจำอยู่เนี่ยหลายคนเลยผมเชื่อว่าในใจเนี่ย
อืม
คิดอยากจะออกมาทำธุรกิจแต่ว่าก็มีความกลัวอยู่มีความกังวลอยู่ว่าเอ๊ะ
ครับ อ่า ครับ
เราออกมาเนี่ยมันจะทำธุรกิจอะไรแล้วฉันจะทำสำเร็จไหม
ครับ อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็มันต้องมีปัจจัยอะไรที่เราต้องคำนึงบ้างถ้าเราจะตัดสินใจแบบออกมาทำจริงๆพี่หนุ่ม
อ่า คราวนี้วันนี้นะครับ พี่หนุ่มพี่นอในฐานะที่เราเป็นพนักงานประจำมาก่อนเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อน
ครับ ครับ
แล้วเราทำธุรกิจ เราจะมาแชร์ให้ฟังว่าจริงๆมันมี ห้า ปัจจัยพี่นอ
อืม
ที่เพื่อนๆต้องรู้ก่อนจะทำธุรกิจ
ครับ
เพื่อนๆครับ อันแรกเลยครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจความรู้สึกที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเองก่อนนะครับ
อืม
ในการทำธุรกิจพี่หนุ่มเชื่อว่าหลายๆคนน่ะพอเป็นพนักงานประจำเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อนพี่นอจะลุกขึ้นมาทำธุรกิจเนี่ยเกิดความกังวล
ครับ
เกิดความกลัว
อืม อืม
ขึ้นมาทันทีเลยพี่นอ
ใช่อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเลยนะพี่หนุ่ม
อ่าโอเค
คือทุกคนที่เขาเรียกว่าต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างที่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเนี่ย
อืม
มันกลัวอยู่แล้ว
ถูกต้อง
เพราะตอนเราทำใหม่ๆเราก็กลัว ทุกวันนี้ก็ยังกลัวอยู่
ใช่ ยังกลัวอยู่นะครับ มันจะไม่ได้ง่ายเหมือนเวลาเราไปฟังไลฟ์โค้ชนะพี่นอนนะที่เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวนะครับ
ฮะ อืม
ทำเลย
ทำเลย
ทำวันนี้เห็นผลพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ทำไปเลยถ้าไม่ทำคุณมันกระจอกใช่ไหมฮะ
อย่างนั้นเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเวลาเขาพูดเนี่ยมันง่ายแต่คนทำจริงๆมันไม่ง่ายอย่างที่พูด
ใช่ไหมฮะ อืม มันไม่ง่ายแน่นอนพี่หนุ่มเพราะว่าจริงๆเนี่ยความกลัวเนี่ยมันขึ้นมาจากเขาเรียกไงคือแต่ละคนเนี่ยมันมีปัจจัยเรื่องของความกลัวไม่เหมือนกัน
ครับ ถูกต้อง
นะครับแต่ละคนเนี่ยมันรับความเสี่ยงได้ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะสำหรับน้องๆที่เพิ่งจบใหม่ยังไม่มีภาระยังไม่มีครอบครัวเนี่ย
ถูกต้องพี่นอ อ่า
อันนี้อาจจะรับความเสี่ยงได้มาก
อ่า
ใช่ไหมครับความกลัวอาจจะน้อยหน่อย
อ่า
นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นคนที่อายุขึ้นมาอย่างพี่นอพี่หนุ่มเนี่ย
เลขสามเลขสี่
เลขสี่ใช่ไหมฮะเลขสี่กว่าแล้วมีครอบครัวมีภรรยามีลูกมีบ้านมีรถมีค่าใช้จ่าย
อ่า อืม อ่า
ใช่ไหมฮะรับความเสี่ยงได้อาจจะไม่เท่า
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆเกิดความรู้สึกว่ากังวล ความกลัวเกิดขึ้นต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ
ครับ อืม ครับ
คราวนี้พอเข้าใจความรู้สึกแล้วว่าอันเนี้ยมันต้องเกิดขึ้น
อืม อืม
อันที่สองเพื่อนๆต้องมาดูในแง่ของเรื่องปัจจัยเรื่องเงิน
อืม
หลายคนบอกว่าทำธุรกิจไม่ต้องใช้เงินพี่หนอ
อันนี้เห็นบ่อยพี่หนุ่มเห็นในโซเชียลมีเดียใน
<laughs> เออ
YouTube ผมก็เห็นบอกว่าทำธุรกิจเริ่มต้นด้วยเงินศูนย์บาท
ครับ อ่า ศูนย์ <laughs>
ผมยังไม่เคยเห็นเลยธุรกิจอะไรที่มันเริ่มได้ศูนย์บาทจริงๆพี่หนุ่ม
อ่าคราวนี้เนี่ยเอาง่ายๆถ้าอยากขายคุกกี้พี่หนอพี่หนอโดนออกไปซื้อแป้งทำคุกกี้เนี่ยเสียเงินอย่าง
ครับ โอ้ เสียตั้งแต่เขาเรียกไงฮะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปซื้อแล้วพี่หนุ่ม
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามานั่งดูปัจจัยเรื่องเงินกันพี่หนอครับการทำธุรกิจนะครับต้องบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะเสมอไป
<laughs> ครับ อืม
ไม่ใช่ว่าธุรกิจโหมันต้องดูใหญ่โตมันต้องดูยิ่งใหญ่ใช้เงินลงทุนเยอะๆไม่เสมอไปนะครับเรามาดูอย่างนี้ว่าในฐานะที่เราเป็นมนุษย์เงินเดือนพนักงานประจำเนี่ยเราต้อง
ครับ อืม
start small
อืม
เริ่มเล็กๆเพราะฉะนั้นเงินทุนของเราเนี่ยมันจะไม่เยอะ
ครับ อืม
เงินทุนของแต่ละคนไม่เท่ากันคราวนี้การที่เราจะมีเงินทุนสักหนึ่งก้อนเนี่ยมันไม่ได้มองแค่ว่าเงินในบัญชีอย่างเดียวนะพี่นอนะ
ครับ
มันต้องดูค่าใช้จ่ายรอบด้านของเราด้วย
อืม
โดยเฉพาะที่เขาเรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ประจำทุกๆเดือน
อืม
นะครับเราต้องไปดูให้หมดเลยว่าเอ๊ะเรามีค่าลูกเท่าไหร่
ครับ
เรามีค่าคุณพ่อคุณแม่เท่าไหร่นะครับมีค่ากู้บ้านกู้รถเท่าไหร่
อืม ครับ
เอาเป็นว่าเราหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดอันเนี้ยพี่นอ
อืม
โดยประมาณนะ ความคิดพี่หนุ่มนะครับประมาณสามเดือน
อืม
หักเผื่อไว้ก่อนคร่าวๆนะครับแล้วเงินเหลือเท่าไหร่ตรงนั้นน่ะเอามาทำธุรกิจ
อืม โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมเงินสำหรับค่าใช้จ่ายประจำเอาไว้
อืมครับ
นะครับแล้วเงินเราเหลือเท่าไหร่มากน้อยเท่าไหร่เนี่ยเอามาเลือกธุรกิจที่จะทำ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเงินก้อนที่เตรียมทำธุรกิจเนี่ย
ครับ
ต้องเขาเรียกว่าเตรียมใจไว้
อ่า
ว่าถ้าเราเสียไปเนี่ยหนึ่งคือไม่เดือดร้อนใช่ไหมฮะบ้านไม่โดนยึดไม่มีเจ้าหนี้มาตามใช่ไหมครับสองก็คือว่าเอ่อถ้ามันสามเดือนสี่เดือนหกเดือนเนี่ยเอาไปทำธุรกิจแล้วยังไม่เห็นผลพี่หนุ่ม
อ่า <laughs> ครับ ครับ
ต้องไม่เสียดาย
ถูกต้องคราวนี้สองปัจจัยแล้วนะครับ
อืม
ปัจจัยที่สามอันนี้สำคัญนะครับในแง่ของทัศนคติพี่นอ
ครับ อืม
ต้องบอกว่าเวลาเราเป็นมนุษย์เงินเดือนนะเวลาเราเป็นพนักงานประจำเนี่ย
ครับ
เราทัศนคติเราแบบหนึ่ง
อืม
คนทำธุรกิจจะมี mindset อีกแบบหนึ่ง
ครับ
มันปรับกันไม่ง่ายแต่ว่ามันต้องค่อยๆทำแล้วมันจะทำได้
อืม อืม
คราวนี้คนเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับพี่นอเขาเคยชินกับการที่เขาได้เงินเดือนทุกเดือน
ครับ
นะเท่าๆกันทุกเดือนพอสิ้นเดือนไปกด
อืม
เอ ที เอ็ม แล้วใช่ไหมมีประกันสุขภาพสุขภาพประกันสังคม
ครับ อืม อืม
มีโบนัสอีกต่างหากอ่าแต่คนทำธุรกิจพี่นอ
อืมโอเค
มันไม่เป็นแบบนี้สิอ่ามันไม่มีรายได้เข้าเป็นประจำแบบนี้
ครับ อืมจริงๆอันนี้เป็นจุดตายเลยนะเห็นหลายคนแล้วที่
อืม ครับ
เอ่อเป็นพนักงานประจำแล้วออกมาทำธุรกิจพี่หนุ่ม
อืม
พอรู้สึกว่าเฮ้ยทำแต่ละเดือนไปเนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อยใช่ไหมฮะ
ครับพี่หนอ
เงินเข้ามากระปิดกระปอยเห็นเงินบ้างไม่เห็นเงินบ้าง
อ่าครับ
สู้ฉันทำงานประจำเหมือนเดิมไม่ได้ใช่ไหมฮะสิ้นเดือนก็ได้เงินเดือนแล้วมีเพื่อนฝูงใช่ไหมฮะตกเย็นก็ไม่ต้องเครียดไปมีเพื่อนฝูงไป
อืม อ่าครับผม ครับ
socialize ได้
ครับพี่หนออืม
ใช่ไหมครับอันนี้คือเขาเรียกว่าความต่างเป็น mindset ที่ต้องเตรียมไว้เลยนะว่าเราต้องเจออะไรบ้าง
ถูกต้อง คราวนี้ยังไม่พอครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันไม่เห็นผลลัพธ์ทันทีพี่หนอ
อืม
มันไม่ใช่ว่าเอ่อทำวันนี้พรุ่งนี้จะรวย <laughs> เหมือนบางคนชอบพูดใช่ไหมครับ
อา อา
เห็นเงินเร็วๆนั่งนับเงินกันโอ้โหทำไมมันได้เงินง่ายขนาดนี้ต้องบอกว่าชีวิตจริงอ่ะมันไม่ใช่ในละครพี่หนอ
อา ครับ
ทำธุรกิจใช้เวลา แล้วคนที่จะ success ในธุรกิจได้นะพี่หนอนะไม่ต้องรวยหรอกเอาว่าเห็นผลลัพธ์เนี่ย
อืม อืม
มันต้องใช้ความอดทนพี่หนอ
ใช่ต้องอดทนไอ้ทำวันนี้พรุ่งนี้รวยเนี่ย
อืม
งานสุจริตไม่มีหรอกพี่หนุ่ม
<laughs> จริงๆครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ทำไปเนี่ยเขาเรียกว่ากว่าที่มันจะรวยได้เนี่ยคือหลายๆคนพี่หนุ่มเขาคิดว่าทำธุรกิจเนี่ยเป้าหมายสุดท้ายคือรวย
อืม อ่าโอเค
ได้ไหมฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกธุรกิจที่มันจะไปถึงเป้าหมายตรงนั้นมันมีปัจจัยแวดล้อมหลายอย่างมากเลย
อ่า อืม
คืออย่างแรกที่ต้องคิดให้ได้ก่อนว่าเฮ้ยทำธุรกิจแล้วเงินเหลือเนี่ยเลี้ยงตัวได้
ถูกต้องพี่นอมันไม่ต้องเป็น concept ที่ว่าต้องรวยเสมอไปพี่นอเอาเป็นว่ามันสามารถเป็นผลลัพธ์ที่เป็นทางบวกกับชีวิตของเราและครอบครัว
ครับ อืม อืม ครับ
ก็น่าจะดีคราวนี้ ทัศนคติอีกอันหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยเอ่อ ผิดพลาด
อืม
ก็คือว่า เราอยากเริ่มธุรกิจแต่เราเนี่ยไม่พึ่งพาตัวเองพี่นอ
อืม
อืม
อันนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคิดว่าอยากทำธุรกิจแต่ว่าโอ้โฮมาถึงจ้างเลยพี่หนุ่มยกตัวอย่างโอ๊ยฉันอยากทเปิดร้านอาหารขายอาหารแต่ทำอาหารไม่เป็นนะครับ
อืม อืม จ้าง อ่า <laughs> ครับ
มาถึงจ้างเชฟเลยทำใหม่ๆมีเงินอยู่ใช่ไหมครับทำไปสามเดือนหกเดือน
อ่า ครับ อ่า
เชฟลาออกแล้ว
ไปทั้งคู่เลยทั้งร้านทั้งเชฟคราวนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่า
<laughs> ครับ
mindset เนี่ยมันสำคัญมากๆเลยเพื่อนๆต้องค่อยๆปรับค่อยๆทำไปแล้วมันจะได้
อืม ใช่ ใช่ทำธุรกิจที่เป็น very very small เอส เอ็ม อีอย่างคนที่เริ่มทำต้นต้นทำธุรกิจนะฮะหลักสำคัญเลยต้องคิดว่าถ้าเราเริ่มทำธุรกิจเนี่ย
ครับ ครับ อืม
แล้วคนเขาเรียกอาศัยความช่วยเหลือคนรอบข้างนะพี่หนุ่มต้องคิดว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าคนที่ทำกับเราเนี่ยออกไปหมดเลย
ครับพี่หนอ อ่า
และเหลือฉันคนเดียวเนี่ยและฉันยังทำได้อยู่
อืม
อันนี้ทำได้เลย
อ่าโอเคเห็นไหมสงสัยเพื่อนๆคงอยากทำแล้วตอนนี้ <laughs> นะครับยังไม่พอยังไม่พอนะครับมีปัจจัยอื่นอีกในแง่ของการทำธุรกิจพี่นออย่างที่พี่นอบอกว่าเราเป็น
<laughs> อืม
S เอส เอ็ม อี ยังใหญ่ไป
ยังใหญ่ไป
S S S M E เลยนะครับมนุษย์เงินเดือนเรามีเงินทุนน้อยนะครับชนิดของธุรกิจสำคัญมากพี่นอนะครับเราต้องเลือกชนิดของธุรกิจที่มันไม่ซับซ้อนแล้วก็สามารถมี
ฮะ ครับ อืม อืม
cash flow เข้า ได้อย่างรวดเร็ว
อ่า cash flow ก็คือกระแสเงินสด
อ่าถูกต้อง
นะครับเงินเข้าเงินออก
ถูกต้องนะครับ
ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่เงินออกเงินออกแล้วเงินออกนะพี่น้อง
ออกอย่างเดียวเหมือนเลือดไหลออกอย่างเดียวแป๊บเดียวตายเลย
เออ ใช่ คราวนี้เงินเข้าเนี่ยต้องบอกว่าไม่สามารถจะเป็นเงินเข้าที่ทำวันนี้สามเดือนเข้า
ครับ
ทำวันนี้หกเดือนเข้าอันเนี้ย
อืม
S S S M E อยู่ไม่ได้
ใช่
เออ
อันนี้สำคัญมากเลยพี่หนุ่มเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเอามาเลือกธุรกิจเลยนะ
ครับ
เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคิดว่าอย่างเช่นเฮ้ยธุรกิจสตาร์ทอัพเนี่ยโอ้โหกำลังบูมมากเลยตอนเนี้ย
อืม อ่า ครับพี่หนอ
ฉันออกมาทำสตาร์ทอัพดีกว่า ใช้เงินลงทุนเลยทำแอปพลิเคชัน
อ่า อ่า ครับ
สามเดือนหกเดือนเพิ่งได้ตัว mock up คือยังไม่เห็นเลยว่ามันจะ
<laughs>
make money ยังไงใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
หรือว่าหลายคนเนี่ยไปทำธุรกิจเขาเรียกว่าที่เป็นเอ่อ contract กับบริษัทใหญ่ๆพี่หนุ่ม
อืม ครับ
แล้วบางทีเทอมการจ่ายเงินเนี่ยเคี่ยวมากเลยนะ
ใช่
สามเดือนอย่างเงี้ย
ใช่
คือบางที เอส เอ็ม อี หลายคนมันทำไม่ได้อะคือเงินเงินมันมัน
ทำไม่ได้ สายป่านสายป่านเราไม่ยาวพอพี่หนอ
รอมันรอไม่ทัน ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่เป็นมนุษย์เงินเดือนพนักงานประจำนะครับชนิดธุรกิจไม่ต้องมองใหญ่
อืม อืม
เอาว่าง่ายๆเข้าไว้นะครับ
ครับ
ได้เงินเร็วๆเข้าไว้ทำอันนั้นก่อน
ใช่เริ่มต้นจากอะไรได้ที่ทำได้เงินเร็วๆก่อน
อืม อืม
เห็นเงินเร็วๆเพราะอีกหน่อยเนี่ยพอ cash flow เราพอมีใช่ไหมครับพอเราพอรอได้แล้วค่อยคิดการใหญ่ขึ้นเรื่อย
ครับพี่หนอ ถูกต้อง คราวนี้เห็นไหมครับ มีปัจจัยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ๆอืม
ยังไม่พอ ปัจจัยอันต่อไป อันนี้ก็สำคัญพี่นอครับ
ครับ
คือในแง่ของสินค้า
อืม
ที่เราจะเอาไปขาย
ครับ
ต้องบอกเพื่อนๆว่าพอเราเป็น เอส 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 เอ็ม อี เนี่ย
อืม
เป็นผู้ประกอบการขนาดเล็กมากนะครับ
ครับ
เราจะรอให้สินค้าของเราเนี่ยพร้อมทุกสิ่งสรรพ
อืม
แล้วเริ่มทำธุรกิจไม่ได้
ใช่เป็นไปไม่ได้เลยที่แบบสมมติเราจะทำขนมขายเนี่ยพี่หนุ่มโอ้ต้องทำจนอร่อยเลิศได้ได้มิชลินแล้วก็
อืม อ่า ครับ
<laughs> ถึงจะขายเป็นไปไม่ได้กล่องต้องโอ้โหโบนี่ต้องเลี่ยมทองเป็นไปไม่ได้เลยพี่หนุ่มเพราะว่าจริงๆเนี่ยทำมาให้คุณภาพเราคิดว่าเฮ้ยมันพอได้พอขายได้ใช่ไหมฮะ
<laughs> เออกล่องเกิ่งพร้อมโบเบอร์พร้อม เออ เป็นไปไม่ได้ อืม ครับ
ให้เพื่อนกินแล้วเพื่อนบอกเฮ้ยก็โอเค
อ่า
เรากินก็รู้สึกว่าเฮ้ยใช้ได้นะพอแหลกลาด
ได้แหละได้เอออร่อยอยู่
อร่อยอยู่อะไรอย่างเงี้ยเริ่มขายไปก่อนนะครับเพราะว่ามันต้องมีช่วงเขาเรียกว่าช่วงลองตลาดพี่หนุ่ม
ใช่นะครับ ถูกต้องถูกต้อง
บางทีเนี้ยทำ perfect ไปเนี่ยบางทีมันอาจจะยังขายไม่ได้
ถูกต้องครับพี่นอ
บางทีทำไปแล้วก็รอ feedback ลูกค้าบ้างใช่ไหมครับพอมีเงินเริ่มขายได้เข้ามาแล้วเอ้ยเริ่มทำ
อืม ครับ
packaging ให้สวยขึ้นอะไรขึ้นมันก็ค่อยๆทำไปได้
อ่า ก็คือเริ่มมีการพัฒนา Product เพิ่มขึ้นในอนาคต
ใช่ครับ
ครับ คราวนี้ต้องบอกเพื่อนๆว่าปัจจัยทั้งหมดเนี่ยเป็นปัจจัยที่เพื่อนๆต้องเขาเรียกว่าผ่านมันไปให้ได้แล้วก็เอาไปพิจารณาดูในการทำธุรกิจ
อืม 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 ครับ
นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยพี่หนุ่มนะในการทำธุรกิจหลักๆเนี่ย
อ่า
คือปัจจัยหลักเลยอ่ะมันคือความเขาเรียกความอึด
อืม
ความอดทนนะครับความสม่ำเสมอ
อืม อ่า
นะครับสามหลายอย่างพวกเนี้ยคือมันต้องเพราะว่าธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่ทำวันนี้พรุ่งนี้รวย
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับและถ้าคนที่สามารถอดทนทำนะฮะ focus on ที่ว่า progress ของมันเนาะค่อยๆทำลูกค้าเพิ่มขึ้นได้รายได้ค่อยๆเพิ่มขึ้นได้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยพี่นอพี่หนุ่มเชื่อว่านะครับวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องกลับไปทำงานประจำก็ได้
อืม ถูกต้องครับผม